ฝากเสียงหวานลอยตามคืน ยืนกับไม่ได้แกงโอ้ข้าว ข้าวฝากเสียงทางยาว สาวกะทิเลอคนละทินกามอยู่แถวกาม แม่นละฟังเปล่า สาวเจ้านา โอ้ย โอ้ยมาลำก่อน ฟังเสียงดังกังวานเจ้า เสียงเป่าๆกังวานไก่ สมุนไพรบรรเทาหมองเปิดปองใจ ให้ไทยวุ่น ขอบพระคุณได้แฟนเนอมาเจอกันอีกครั้งใหม่ แฟนทั้งไก่และไก่ ไหลมาอ้อมอังสองมาฟังลองเออเออเออคณะลานโอ้ย ถ้าเสียใจได้ตั้งแต่บ้านห่างบ้านคนละยานมันไกลกัน ฝากสัมพันธ์ไม่ตีแลกเปลี่ยนนายโอ้ยมโนไว้ ถ้าสัมพันธ์ใจกันแน่นเวลาที่อยู่คนละแดนแฟนแฟนอายอย่าเฝ้าโอ้นาย แต่อย่าเฝ้าลืมกันง่ายคอยตั้งเสียงคณะนี้มีงานแล้วเออคอยว่ากันโอ้ย แต่แล้วคุณแม่ตกมาถึงเดือนเก่าอีสานเฮาต้องกิน ฮอดมือดับมือสิ้นเดือนนี้ต้องแต่งทาน ละเอ็ดกันทุกหมู่บ้านเอิ้นว่าบุญดับดิน ไปได้ยินกันหมด บ่าวอีสานทั้งสาวน้อย เป็นเดือนฝนลิ้นย่อยทั้งตกแห้งตกคอย อีกยักน้อยน้ำแกงท่วมตายล้นแต่หมู่ป่าเด่นน้อ ผู้ดำหน้า